สวัสดีค่ะบัดนี้เป็นครั้งที่5ตรงกับวันที่14พฤศจิกายนพุทธศักราช2568ระข้าพเจ้านางสาวพ,พิมพ์ชนกพัทรรัศิธนากิจ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นท่านบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจรารยบูชาแต่องค์พระคำปฏิเทระเจ้าองคหลวงปู่สมเรตกลมหลวงปู่บุญเตชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุมโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนใยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอตาขาฉันตุเทวตาสัตมังมุนิราชาสาสุนันตุสัขาโมฆะทางสกเกการเมจุบุเปคิลิสิกะตะเถจะพลิขวิมานีทิเประเถจักามีตรุวะนาคา,าเนเคหาวัตถุมหิเคเตภูมามาจายันตุเทวาชาลาัถาลาวิสเมย,ยกขะคันทัพ,พนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิราวาจนนังสาธโวเมสุนันตุธรมร,ธรมะสวรรการโรยามะันตาธรรมะสวรรกาโรยัมะันตาธรรมสวรรกาโรยามะันตา บทสวดนามการศิทธิคาถานัโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสระนังอัญงพุทโธมีสระนังวะรังเอเตนะสัจจาวเจนะโงทิเมหุตุสัพพทานัตถิเมสระนังอัญงธรรมโมมีสระนังวะรังเอเตนะสัจจาวเจนะโงทิเมหุตุสัพพทานัตถิเมสระนังอัญงสังโฆมีสระนังวะรังเอเตนะสัจจาวเจนะโงทิเมหุตัสา บทสวนมาหาการุนิโกนาถุติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาถูอัฐายาสพาปานินางปูเรตวะปารมีสภาปัตโตสัมโพทิมุตตมังเอเดนะสัจวเชนะมาโหตุสภุปัถวามหาการุณิกนาถูหิตายาสพาปานินางปูเรตวะปารมีสภาปัตโตสัมโพทิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะมาโหตุสภุปัตถวามหาการุณิโกนาถูสุขายาสพาปานินางปูเรตวะปารมีสภาปัตโตสัมโพทิมุตตมังเอเดนะสสัจวเชนะ มาโหตุสักุปัทวาวสวดมหาสมัยสูตรเอวามเมสตังเอกังสมัยยังภะคะวาสัตเิสุวิหารติกะปิละวัตุสมิงมหาวันีมหาตาพิขุสังเขนัสติงปัญจมาเตหิพิขุเสหิัพเปเหวว่าอานเตหิทัศนิจโลคาทาตุหิเทวตาเยปุยนะสันพิตาหุติภะคะวาตังทัศนายะพิขุสังกจจะอจโกจตุนังสุทาวาสกายิานังเทวนาเปต้าหงศิยังโขภะคะวา สัจคิสุวิหารัตติกาปิล้ววัตถุสมิงมหามณีมหาตาพิขุสังเกตฑ์สัตติมปะจัมมะเตหิพิขุเสหิสัพเพเหวาวาหันเตหิทัศเหิตโลคาถาตือเทวตาเยขุยนัสเนปิตาหหติพระกวันตังทัศนียปิสุตตังกัสะยันนูนะมายมปิยนะภาควาเทนุกสังกเมยยาวะอุปสังกมิตวาพระขวาโตสันติกะสันติเกมจัคาถาภาเสยามาติอัตตโหตาเทวตาเสยถาปินัมละพละวาปา ภูดิสงฆ์จำปิติตังวาภาหังภาษาเรว่ภาษาเิตังวาภาหังส้ำไม่ใช่ว่าอิมมัตวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะกวัตโตปุราโตปาถุระหังสุอัตโขตาเทวตาภะกวัตังอภิวาเทวตาเอกามันตังอัทังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะกวัตโตสันติกรรมกฐังมะพาสิมหาสัมมาณโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตธมมหีมังธรรมสัมมยังทัพขีตาเยวะอปาราชิตะ สังขันติอัตตโกะปาราเทวตาภระวาโตสันติกมังคตังภาสิตัตตลักิขาวสมะทหังสุจิตตังอัตโนอุชุมะกังสุสาราธิวะเนตานิขาหิตวาอินทะยานิรักขติปันติตาติอัตตโกะปาราเทวตาพคะวาโตสันติกมังคตังภาสสิเจตวาคีรังเจตวะปริคังอินทะคีรังอหะจเมชาเตสะรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสันตาสุสูนาคติอัตตโกะปาราเทวตาพคะวาโตสันติกมังคตังภาสสิเยเกสิพุทธังสันนักตาเสนเตคะ มิสันติอปายยะปูมิปหายมานุสันติหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาพิโควันเตศริปุถยรพิการเวทัสสุจโลกาตุปเทวตาสันนิปฏิตาหองติตถาคตังทัสนายะพิโคสังฆาจเยปิเตพิการเวอหิงสูงอติมัฒลังอานโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิกว่ากัณฑะเลตระมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาอหิงสูงเสยยะถาปีไมหังเอตระอยุเตปิเตพิการเวอพิวิสันติอนาคะ ตมะทานอ่านโตสัมมาสัมพุทธเตสันติพระกัันตัเอตระมาเยวะเทวตาสัตทิปตตาภาวิสันติเลยตะปีมหังเอตระหิงอจิกิสามีพี่กับเทวกายังนางนามานิกกติยสามีพิกเวเทวกายังนางนามานิเทศิสามีเทศิสามีพี่กับเทวกายังนามานิตังสุนาสาสาทุกังมานิสิกโรถะภาศิสามีติเอวัมพันเตติโขเตพี่ขูภาวะภะพระขะโตัวปัจจสูงพระคะวาเอตถาโวจะสิโลกะ มณุก bon at so, ัตสามิยะถาภูมาตทัสิตาเยสิตากิริด้ขปรังปิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสลีนาโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตัมมานาสาสุธาวิปัสสันมะวาวิลาปิโยปัญจสติยตวาวันิกขปิรวัทเวตตุอมติยจสสาสาวเกสาริระเตเตวะกายาภิกันตเตวิชนาลภิกขโวเตสัมปตูระหุงยานังอมนุสานะทัสนังอภะเกสัตตมัตถัคุงสหาสังต อัฏาสัตตุรงสตังเอกาสาสานังอมนุสสานังมัทคุปตเสภะภตตาอัมตะมัทคุปทิสสะพะพุทธะอหุงตัญจัตสภังอภิญญาญาว่วิกิตมานาจักุมาตโตมันติยัสสาสาวกเกศนาเตเทวะกิยาภิกันตเตวิจตภิกขโรเยวะหังกิติยิสามิกิราหิอนุบุปผโส สตหัสยาขาภูมากับวิวัตวาอีที่มันโตสุติมันโตวันนามันโตวัสสินนมมาทัานาพิมุพขงาสิมิติงว่านางสาสหัสหัสเหมวตตายะขานันตวันนิโนอีที่มันตุติมันโตวันนามันตวัสสินมมาทันาที่มุพี่ขอาสมติงว่านางสตารราติสหัสยาขานัตวันนิโนอีที่มันตชุติมันโตวันนามันโตวัสสินนมมาทัานาพิ่มุพี่ขอาสิมิติงว่านางอิเตเตโสหัสสหัสหัสยะขานันตวันนิโนอีที่มันโตชุติมันโตวัน มณมันตัสัสินมาทนณะิกรมิกสมิติมนังภูมิพิโรราชาหีโกวิปุลละสะนิเวสนานพิญญนังสัตตสหัสสังเะขานังปัิรูปภาาสติภูมิพิโรชาหีโกโสภคสมิติมนังปุริมันจัตติสังราชาทาตระโคภาษาสติการทำนังอภิปติมหาราชัสสิโสปุตตปิตสะพาโวอินทนานามามหาพลาอิทิมันตุชิติมันตุมณัมันตัวสัตสินังมาิ่านมพิการมุังพิจารณาสมิติมณังทักตินาจัตติสัพราวิ อิติมันตชุติมันตวนนมันตสสัิโนมัทธมนาพิกรมพิโกนังสติว่านังปัมมัจะทสังราชาวิรูปโกภาาสตินนัิปฏิมาราชาสสนโสกุตปิตสหาโวอินทนามมาภลาอิทิมันตสุติมันตวนนมันตสสัิโนมัมนาพิกมพิโกนังสติว่านัอุตรันชาทีสังราชากูเรโรตภาษาสตินะังขะิปติมาราชาสาสนโสกุตปิตสหาโวอินทนามมาสาอิติมนตสุติมันตวันน้ำมันโตั ท่าตารัฐโถต้ก e ินเนืว ah like ิรุกขโกปชิเมนืวิรุกขโกกูเวโรอุตระนทิสังจะเตโรเตมหาราชาสมันตาจะโรทิสาทันทันลัมมนาถังสุว่าในกปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวันจานิกาสตามายากุเทนตุเวเทนตุวิปูจะวิปูตตสหังันท่านโนกามาเสถโถจะกินโนมันทุนิมันทุจัตปะนาโทโอปะมันโยจัตเทวัสุโตจัมัตติจะเสโนจักรันทภูนัโรชาชโนโศภอาคูปัญจสิโกเจวะติมพรตุสุเรวัจสาเอเตจจเราชโน พระสิมิติมณังเยนาคราเชหะสหสาหารันติทิ่พาทิชาปะคิวทศทศคู่เวหายาสาเตวณัมมัทปตาจิตราสุปนาอิเตเตสะนามังผ่ายันตะทานคะราชานมาสิสุปนาโตเขมมะมะกาสิพุทโธสันให้ยิวจายิอุปหายันตานาคาสุปนาสารานามักังสุพุทธังทิตาวชิระหัตถีนะสุมุฏังอสุราสิตาพาตโรวาสวัสิเตอิทิมันโตยสะสิโนกาลากัญชามหาปิสมะอสุราทานะเวคาสาเวิปจิติสุติตะปหาราช ปาราโทนมโมจิสหสตันจัวอาลีปุตตานาังสเพเวโรตจะนามกาสันนิตาวาพระลิเณนางราหุปธทมุป,ปาขะงสมโยธานิพัทันเตภิขุนางสิมิติวะนางอโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาทุ เตโชวายโยตถาคมภโมกข์ลนาวารุณาเทวาสมโมจจะยัสสาสหะเวตากรุณาการิกาอภูเทวายัสสิโนทัศิเทตกายาสปินานะแต่วันนี้เอิทัมนต์ตัวชุตีมนตวตันะวันตัวสัสสินงมาทัศนาพิการมูพิกรนสินติมนังเวณฑูจเทวาสาลีจักอสมาจักทูเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคุปรากิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยะมาคุปรากิตานักตานิปรากิตาวะอาคุมันทาวะลาหักาวสุนังวาสาวโเศโถสักขุปะ สักโปคาปุรินทัตโทสัตเตตรกายาสพินานตวันิโนอิติปันตจุติมันตวันัมตสัินมธมนาพิกรมุสุิติมังอัฏคูสัพุเทวะชะละมัคคีสีขาริวะอาริฏกาจารุชาจาอุมาภูพันิพาสินโนวัตุนาสาธรรมะจัจจุตาจักอนิชกาสุเรรุจิระอาูอภูวาสวะเนสินโนัสเตตรกายาสพินานตวันิโนอิติมันตจุติมันตวะนัมโตนล้วสัสินโนงสมนาพิตรกรรมนิสามุนสุตมกิมปตุสาอาค ทุสิกาอัถาคูหาโยเทวายเจจโลหิตวาสิโนปารัคามหาปารัคามาคูเทวายสัสสิโนทศเสตระกยาสัพเพนานตตะวณีโนอภิปันตสุติปันตะวณะปันตุสัสสิโนหมู่ธรรมนาพิฆมังพุรังสุวิติมนังสุขการุณหารุรณาอคูเวคขันลาสาสหะโอทาตะกัญญหาปามุขะอคูเทวาวิจักขนาสัทธถมัตตาหารักขาชามิสักาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามาเศธาชติธรรมจะอาสวะนิมมารติโนอาภูอัฏฐคุปราเนมิตาทศเสตตะกายาสเินานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตรสัสิโนโมทัมนาอธิกรรมีทุนันชนติวะนางสาทเตสาธเทเตเทวนิกายาสเินานัตตะวันนิโนนามันวิญญาณอาคันชุงเยจันเยสัตติสาสัดอาวุธทชาติมัคคีลังโอตะ โอคตินะมะนาสวังตะขกโกตังนาคังจันทวสิตาสิตังสุภมาปารามัตโตจะบุตตะอิติมัตโตสหัสสันนังโกมารโตติโสจะโสภคัสเมิติวะนังสาสปมะโลกานะมหาภูมิปิตตติอุปปโนจติมัตโตพิสมากโยสัสสิโสท้าเศธอิสระอาภูปัญจิกะวะสาวติโนเตสันจามัตถุอาคาหาริโตปริวาริโตเตจจัสเพอภิเกเตสินเทเทเวสปมะเกมาราเสนาอภิการมิปัญจการหัสสะมันที่ยังเอถะคันหาถะ พันธัตถาราเกนะพันธามาทูา ot, สม oh e ันตาประไดวาเลถามวงุจตโกจิน am ังอิเตตถามหาเซนงกันหาเซนงอเปสัยยิปานินาตะละมหาจัสนังกตวนาเพระวังยะถาปวชโกเมโคทัตยันโตสวิชโกตถาโสปจธาวสิสังคุโุอสยังวเสตันจตสพังอภินญญาวะวิกิจตวานาจักุมาตาโตอมติเชสัสสาวกิสษณะเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิศาลภิกภโวเตจะอาตมปักวักรุงสุตวะพุทธศาสาสนาวีตระกิหิปการโมนิสังรมึปิดอิเชยุงสัพเพวิจิ วิชิตาสังฆามาพยายติตายสัสสินงโมทันติสาหภูเตหิสาวกาติชัเนงสุตาติบวสวดจุลละชัยยปรกรณ์นามโมเมพุทธเตชะสารัตนะตายะธรรมกาเตชปะปสิทธิปสีเทวานารายะประเมสุกราสิทธิพมมาสิทธิพมมาสิทธิพมมาจัอ,อินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักกาสม,มุธทธาภูตุงคังคา สภมชัยยะประสิทธิาวันตุเตชัยยะชัยยะธารณิธารณิธารณีอุทัดอุทัติอุทัีนิทีนาทีชัยยะชัยยะข้าคนละตนละนิสัยนิไรใสเสนะเมรุราชพพลนารชีชัยยะชัยยะคัมภีระสมพีนาเคทนาคีปีศาจปูตการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคคีสุธาทาณมุขขชาชัยยะชัยยะวารุณะมุขขา สาตาชัยยะชัยยะจำปาธินาคปุระคันทกชัยยะชัยยะคัชคนณนรุตกณนตุรงสุกระผูชงศีหะพยักธีปาชัยยะชัยยะวรุณนมุขขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณนะปูปูณสิทธิณรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะระรณีะเลสถา ชยยาชยยชยยะทากณีส,สันติจทาชยยชยยะมังครากรัญญาภาวะเวเคชยยชยยะวารุณนายกขีชยยชยยะรักขาเสสุราุูชะเตชาชยยชยยะพมมนทัคขนาชยยชยยะราชาธิราชาชัยชยยะชยยะปัทวิงสพังชยยชยยะอรหันตาปเจกขพุทธสาวังชยยชยยะมเหสุรุหะรุหะรินเทวาชยยะชยยะธัมมาสุรโขชยยชยยะนาโควิรุหะโควิ รูปักขโจันที่มาราวีระวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนนิปะวะรุโนปิจะอกคิวาโยจปะปัจชุณโหกุมาโรทาตาระจะทากโกอัารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทะโยอิสีโนสาวกาสภา,าชยราโมพระวันตุเตยชยธรรมโมจะสังโคจะท่าสะปาโลจะชยยกังเอเตนัส ชัยยะเตชีนะชัยยะโสธีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตชีนะโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมารสะจะปาปิมัโตปัตราชายโยอุโคโสยามโพธิมันเตปะมูีิตาชัยยะตถาภูมมะขานามหิสีโนชัยโยปิพุทธสสะสิริมตโตมะยัง อะยังมารัสะจะปาป it ah e oh right it ิมตโปราชโยโุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสินโนชโยปิพุทธสสะสิริมาโตอะยังมารัสะจะปาปิมาโตปราชโยโุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวขนามเหสิโนชโยปิพุทธสสะสิริมาโตอะยังมารัสะจะปาปิมตโต อุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาทาสุปณะฆนามหิสินงชโยปิพุทธศาสิมาโตอยังมารสะจัปปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาธานาขฆนามหิสินงชโยปิพุทธศาสิมาโตอยางมารสะจัปปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาทาสะพมฆนามหิสินงชันโตโพธยามเล สักยานังนันทิวัตตะโมโนเอวังตะวังชิวิชาโยโม,มหิชายาสุชายะมังคะเลอปาราชิตะปันลังเกศีเสปัทวิโปคะเรอภิเศเกสัพพะพุทธาน,นังอภิอักขะตโตมาโมะปะโมะทะติสูนักขัดตังสมังคลังสุป,ปะพาตังสุงหมุติตังสุขนโนสุโมหุตโตสะจะ สุยุตังพมมะจาริสุปัทกินังกายกรรมังวาจักรรมังปัทกินังปัทกินังมโนกรรมังปฏิทีเตปัทกินาปัทกินานิกัตวานะละพันตเถปัทกินเเตอัฏฐะลทธาสุกิตาววรุหาพุทธสาสะเนอะโรคาสุกิตาโหทะสหะสัมสัพเพอิยาติภิสุนันตตโพโพนโตเยเทวาอสเมิงฐานิอะ คิฆาตาทีฆายุกาสะตาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพธารักขันตุสัพพะสัตตานางรักขันตุชินาสาสัตตังยากาจิปัตทะนาเตสังสะเพปูเรนตุมโนรถายะมโนระถายุตากาเลปวัสันตุวัสสังวัสาวะราหกาโรคาจุปัตวาเตสังนิวาเรนเรนตุจัสัพพธากายาสุขังจิตตสุขังอัรหันตุยุอรหันตุยะถารหัง บทสวดธรรมะนิยามะสุตังเอวามีสุตังเอกังสมายังพระกวาสักวัตติยังวิหารติเชตวะเนอนากัปิทะทิกัสสะอารามีตัตระโหพระกวาพิกวมันเตศพิกวติพระทันเตติเตพิกขูพระวัดพระกวาโตัประจักสงพระกวาอิตทาวจะอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาสาธาตุธรรมะ ธรรมะที่ตตาธรรมะนิยามตาสัเพสังคาราอนิสติตั้งตถาคตโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธวาอภิสเมตวาอาจิกเตอาจิกาติเทเทเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิระวิวรติวิภาชติอุตานีกโรติสัเพสังคารานิสติอุปาทาวาภิกเวอาถาคตานางอนุปปาทาวาตถาคตังทิตาวสะ สาธาตุธรรมมัทธิตตาธรรมมานิยมตาสาเพสังคาราทุกขาติตังตถาคตโออภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตาวาอ,าวาอาจิคติทเทเสติปัญญาเปติปัฏฐะเปติวิวระติวิภาชาติอุตานีกรติสเพสังคาราทุกขาติ อุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมมัธิตตาธรรมมัยามตาสัเพธมาอนัตตติตั้งตถาคตโตอภิสัมพุทธติอภิสมติอภิสัมพุทธพุทธิตวาอภิสมตวาอจิกติเทเสติปัญญาปัญญาเปติปัะเปติวิวรตรติวิภาชติอุตานิยักโรติสัเพธมาอนัตตติ อิทัมโมโจัปะควาอัตตมะนาเตภิขุภะวะภะคาวะตภาสีตังอภินันทุนติบทสวดพระเตพระเทกะรัตตะคาถาอติตังนาวะคะเมยะปฏิปังเขอานาคตังบุคคลไม่ควตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพอวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะติตีตัมปางีนันตังอัปปะ อปัตตนจะอนาคตทางสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาก็ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนั้นโยทรมังดตัตตตถาวิปัสสติอ,ส,อสังกิทังอสังกุปังตังวิธานะนุกรูหายเยผู้ใดเห็นทมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนง่นความแค้นขาดเขาเขาวควรพ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อาจว่ากินจมามตัมโวชัญญามรณะ,ะสุเบตความเพียรเป็นขีดที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ได้ยินุสางการันเตนะมาเซนะมัตุนาพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริม,ตา,ม,รตา,มาตาปิอโหรัตมตะตินตังองโหรตามะตันทิที่ตังตังเวพาเทกระรัตตุสันโตอจิกเตมุนิติมุนีผู้สงบย่อมเรียกย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านตั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัจจเวคณนะ สเปสสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจแรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสังขาสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและทุกรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเปธรรมะอนัตตาสิ่งตั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขาระมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมะยะมะริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางมีชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิยต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะมีนิยต่างความตายเป็นของความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวสอะยังกโยอาเจรังตั้งใจนี้มิได้ตั้งอยู่นานอะเปตวิญญาโนขั้นปัสจักวิญญาณ ชุดโทอันเขาทิ้งเสียอธิเศษสติจากนอนทับปะทกวิงซึ่งถึงดินกาลิมขะรังอีกวะประดุดดังว่าท้นไม้และท่อนฟืนนิรัดถังหาประโยชน์ไม่ได้อานิจาว,วัตวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปาทะวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุป,ปชิตวานิรนิรุธันตุทันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสมมสะ บูปะสโมสุขโขค,ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสตามะรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มะริสุมะริเสมะริสะเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวะหังมะริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสะโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตาย,ยัางกินจิยังกินจิกุสลังกามังสเปหิ คาเตหิกลังปุญญปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัศมิงฐานีอาทิตตาทีคาทุกาสัทธาหุนตุสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสเพอาญาติกาสุกิตาหุนตุทุขขาปมุจจนตุสเพปิสาปิสาสเพยขาสเปเปตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสเพอาจาริยุ ปัายาสุกิตาหงตุทุกขาปมุจันตุสเพนักขต,ตาสุกิตาหงตุทุกขาปมุจันตุสเพสเทวาสุกิตาหงตุทุกขาปมุจันตุสเพสามติหนังสะมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนมโมโพธิสัตโตออคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตอาคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตออคันติมายะอิติภะคะวา ปฏิทานคา,าถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทุเพฆเลโพทิฆเลต่หิงต่างหิงตาธรรมธาเดนะพระวันตุกุชิตาโสตินกรโรเตถาวิหารามัทเรเถราจมชานาวกาสพิโกสารามิการทานาปฏิอุบัสการามาจเทศานิขามาจอิสราสปัปานาภูตาสกิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจอันตาสัมภวาสังเสทาชาตา อัฏฐวปปาติกานิยานิการธรรมะวรังปจิตเตสัพเพปิทุขสสกรุณตุสังขะยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทธราจบ,บุคราสังโฆหมตุสัมมาโควะอัธายะจะหีตายะจะอมิเหรักขตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรม,มจาริโนวุถิงสัมปาปุเนยามะ ธรรมเมอริยปะเวทิเตปสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธสาสัตเเมสัมมาทารังปะเวชัตโตกาเลเทโวปะวัตส,สตุวุติภาวายสะสตานังสมิทงังเนตุเมทติเมทะนิงม,มาตาปิตาจะอัตรัชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมมณราชานงปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยญาชนะคาถาทุกขปัตาจันิทุกขาสพยาปาตาจันิพยาโสกปาตาจันิโสกาหตุสเปปิปานิโนเอตาวตาจะอมิสัมปะทางบุญญาสัมปะทางสเพ,าทาสพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธยาทานังททันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัปพพทาภาวนาพิราตาหุตุขัชันตุเทวตาคตาสุมังคลคา,าถา โหตุสัพพังสุมังฆะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังฆะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตระโหตุสัพพังสุมังฆะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง สภีพุทธาภรลปตะปจิกนจยังพระอ่านตานันเตเจนะรักขันมณิสัพปโสสีพุทธาภรลปตะปจิกนจะยังพระทังอ่านตนันจะเตเนะขันมณีสัปโสสภพุทธาภรลปตะปจิกนจยังพระังอนตนันจะเตเจนะขันมณิสัพปโสสพุทธาภรลปตะปจิกนจยังพระงอนตานันจะเตเจนะันมณิสัปโส เจนะรักขันปัญญิสัพพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยาพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าอุทิศถวายเป็นพระราชากุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริกิตพระบรมราชินาธิราชบรม,รา,ร,ร,มราชนีพพันปีหลวงผู้สเดสด็จสาาออนนู่สวรรคารัยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นศัพ ระสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก่ข้าปลอดภัยจากทุกศัโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อาสุจริริมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอ,อ่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระส,สัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ดได้อนุโมทนาสาธุ ในบุญกุศลนี้บวชประสิทธิ์าทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเสถีฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่สาสิ่งอมูเลตได้สัสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิฐานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุป,ปการเทอญ